สวัสดีครับ วันนี้มีผักอีกชนิดหนึ่งมาให้ รู้จักกันนะครับ คงจะเป็น ผักที่หลายคน พอเห็นดอกก็อาจจะรู้นะครับ ว่านี้เป็นไม้ในวงมะเขือครับ แต่อันนี้ไม่ได้เรียกว่ามะเขือเราเรียกว่ามะอึกครับ มออามะ ออ่างสระอึกอไก่มะอึก นะมะอึก มะอึกเนี่ยเป็นไม้ในวงมะเขือ เป็นไม้ถิ่นฐานเดิมในบ้านเรานะครับ เป็นมะเขือหุ้ม เนี่ยลูกมันนะครับลูกมันจะมีผลก็จะมีขน หุ้มนะครับ อันนี้เป็นลูกอ่อนนะครับ ดอกก็คือดอกมะเขือ เป็นดอกสมบูรณ์เพศครับมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในใน นะ เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับนี่ฮะนี่ลูกมันหรือผลมันนะครับ นี่ฮะผล มีขนหุ้มเยอะเลยนะฮะ เมื่อผลที่ แก่แล้วหรือว่า ผลที่เรารู้จักกันดีมีขายในท้องตลาดนี่นะฮะคือ ลูกมะอึกหรือผลมะอึกนี่นะครับนี่นะ เราก็เอา เอาไปทานได้นะฮะ มีรสเปรี้ยวๆ แต่ส่วนใหญ่เราเอาไป ผ่าออกเอาขนออกผ่าออก แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิ จะมีรสชาติที่อร่อยนะครับเนี่ยฮะ คือ ส่วนในลูกดิบๆนี่นะครับลูกดิบๆนี่ เอาไปแกงส้มได้ครับ มะอึกนะฮะ ให้ดูใบของมันนะฮะในใบ ลักษณะของใบนะฮะในใบ ใบดอกนะฮะ ส่วนมากแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ปลูกแล้วฮะเพราะว่า มะอึกเนี่ยเป็นไม้ที่ ขึ้นได้ง่ายนะฮะในผลนี่มีเมล็ดเยอะ พอเราไม่ได้กิน พวกสัตว์เอาไปกินหรือว่ามันตกลงไปที่พื้น มันก็สามารถจะ ขึ้นเป็นต้นใหม่ได้นะครับ นะ